อ่าเสื้อที่ที่ที่มาขายวันนี้เป็นเสื้อที่ตอนแรกเราสั่งเผื่อไว้สำหรับคนที่อ่าสั่งเสื้อเราไปแล้ว แล้วเกิดเสื้อมีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยจะมาเปลี่ยน ซึ่งเราเราสั่งไว้ค่อนข้างเกือบเกือบร้อยตัวนะครับผมและทีนี้ เสื้อที่โดนเปลี่ยนเนี่ยมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็เลยเหลืออยู่ ก็เลยคิดว่าจะเอาเสื้อที่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ตัวตอนเนี้ยมาขายตรงนี้เลย แล้วก็เอาเงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับผมเข้ามูลนิธิเลยนะครับผมก็ถ้าด้วยความที่มันคละไซส์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตรงไซส์ของทุกคน ใครที่อยากร่วมทำบุญก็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  ก็ซื้อได้ตรงนี้นะครับผม ไม่ได้กะจะทำมาเผื่อเยอะ แต่ว่าปรากฏว่าเขาทำออกมาค่อนข้างดีผ่าน คิว ซี หมดก็เลยไม่มีใครมาเปลี่ยน
啥意思？
ใช่
I don't แปลว่าอะไรนะพี่สิงห์แปลว่า
ภาษาจีนได้ไหม
อ่า
อะไร
Mm, I cannot. I'm sorry, I cannot speak Chinese. But uh, what I talk about is uh, uh, there's a a church, my church, uh, Prash official, uh, Prash official. So this is a uh, ใช้คำว่าอะไร อ่า There are seventy-two shirts that are left over from P R party. Uh, so I uh, bring them here for charity. You can buy it, uh, and uh, and for all all of the the money will uh, will be ใช้คำว่าอะไรเหรอผมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนานๆแล้ว และในหัวมันแบงค์ไปหมด
ไม่เป็นไรค่ะพี่สิงห์อ่านกับอ่านอ่านกับฉัน慈善捐赠
แปลว่าอะไรเหรอครับ
charity donation
อ่า
慈善捐赠
慈善捐赠
เก่งมาก
เอ่อแต่มีแค่ เจ็ดสิบสอง ตัวนะครับ เพราะงั้นถ้าถ้าถ้าใครเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ตรงไซส์หรือว่าอะไรนี้ก็ไม่มีปัญหาครับผม ขอโทษด้วยครับ
พี่ซีหล่อมาก
ใครเก็บกระดองคิงแมนของคนอื่นได้ ฝากฝากส่งให้ทีมทีมด้วยนะครับผมทีมงานระวังกระดองคิงแมนหายด้วยนะครับ